ท่านครับ มาถามอะไรหน่อยแล้ว
ครับ
น้องรู้ไหมพรุ่งนี้วันอะไรครับลูก
วันแม่
วันอะไรนะ
วันแม่
วันแม่ แล้วน้องเตรียมอะไรให้หม่าหมาหรือเปล่าครับลูก
นี่
อะไรอะครับ อันนี้คือคือของ
ยักษ์คู
ยาคูของวันแม่เหรอครับลูก แล้วน้องรักหม่าหมาไหม
No อันนั้นให้ไม่ใช่วันแม่นั่น
อ๋อเนาะนั่นไม่ใช่แค่วันแม่ อันนี้ของใคร อันนี้ของยาย่าลูก น้องรักหม่าหมาไหม
อือฮึ
รักแค่ไหนครับ
กว่าซูบู
รักมากกว่าซูบารุเหรอ แล้วน้องคิดว่าหม่าม้าสำคัญกับน้องแค่ไหน หึน้องรู้จักความหมายคำว่าสำคัญหรือเปล่า ไม่รู้จัก โอเค แล้วน้องรักหม่าม้ามากแค่ไหน
มากกว่าซูบู กับหัวใจ
มากกว่า มากกว่าซูบารุกับหัวใจ แล้วพรุ่งนี้วันแม่น้องเตรียมอะไรให้หม่าม้าครับลูก
มาม่าอันนี้เหรอ
หม่าม้าใช่ แล้วหม่าม้าคนไหนอะน้องมีหลายคนเหรอ หึน้องเตรียมอะไรให้หม่าม้าบ้างอะพรุ่งนี้ เตรียมอะไรไว้ให้หม่าม้าไหม
เตรียม
เตรียมอะไรเอ่ย
ไม่บวก
ไม่บอกเหรอ มันจะเป็นเซอร์ไพรส์เหรอหรือไง
อือฮึ
อ๋อ
Surprise what is it?
อืม แล้วน้องเตรียมไว้ตรงไหนนะหม่าม้าอยากรู้จังเลย
ข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่างใช่ไหมแอบไว้ข้างล่างใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้หม่าม้าจะได้เคสกี่เคสนะ กี่เคสดีนะ แล้วน้องจะทำอะไรให้หม่าม้าเป็นพิเศษไหมพรุ่งนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ว่าหรือให้หม่าม้าอยู่คนเดียวพรุ่งนี้
น้องทันจะทำเตรียมอะไรให้มาม่าพรุ่งนี้
เอาเตรียมให้หม่าม้าพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ แต่น้องจะไม่บอกใช่ไหมว่าจะจะหม่าม้าจะได้อะไรใช่ไหมหรือยังไงครับลูก ไม่บอกนะ อืม โอเค
ไม่รู้ล่ะ
ไม่รู้เหรอ โอเค ได้หม่าม้ารอนะ รอพรุ่งนี้นะ โอเคไหม
ได้
แล้วพรุ่งนี้หม่าม้าตื่นเช้ามาหม่าม้าขอกอด กอดแน่นๆ ได้ไหม ได้ไหมครับ
อือฮึ
โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อือฮึ
อืม เอ๊ะแล้วหมาม่าจะได้กินไหมนะ
อือฮึ
ขอบคุณครับ พันครับ
ครับ
น้องชอบอะไรในหม่ามามากที่สุด
มาม่าเหรอ
ใช่
อืมหัวใจ
ชอบหัวใจหม่ามามากที่สุดเหรอ แล้วน้องทำน้องชอบทำอะไรกับหม่ามามากที่สุด
Experiment.
Experiment กับหม่ามาเหรอลูกอืมแล้วน้องชอบไปเที่ยวที่ไหนกับหม่ามาที่สุด
อืม อืมติ้งติ้งติ้งอืมติ้งติ้งติ้ง
ติ้งติ้งติ้ง
ติ้งติ้งติ้ง
ตกลงที่ไหนนะ
พัก
ที่พักโอเค แล้วน้อง
No ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเหรอ เราไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่นะสิลูกจ๋า แล้วน้อง น้องหมามาอยากรู้ว่า น้องอยากให้หมามาทำอะไรให้น้องมากที่สุด
พาน้องทันที่ญี่ปุ่น
อ๋อพาทำไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วน้องทัน
กับเมืองไทย
กับเมืองไทย ทำไมน้องถึงคิดถึงเมืองไทยล่ะครับ
เพราะว่าน้องทันยังไม่อยู่ตรงนั้นเลย
ยังไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยเนาะแล้วน้องคิดถึงอะไรอีกในเมืองไทยอ่ะวิ
ทุเรียน
คิดถึงทุเรียนเหรอลูกโอเค ปีหน้านะ โอเคไหม
ได้
แล้วตกลงว่าน้องโอ้น้องชอบชอบอาหารอะไรที่หม่ามาทำมากที่สุด ชอบอะไรนะ
อืม
ชอบอะไรนะ ชอบอะไรนะ
ติ้งติ้งติ้ง
เอหรือว่าหม่ามาทำอาหารไม่อร่อย
ติ้งติ้งติ้ง
เหรอหม่ามาทำอาหารไม่อร่อยเหรอ
ติ้งติ้งติ้ง I'm just thinking what
อ่าแล้วมันคืออะไรอ่ะไหนบอกหม่ามาสิ
อืม ผักบรอกโคลี
ผัดบรอกโคลีเหรอที่หม่ามาทำอร่อยโอเคแล้วหม่ามาทำขนมอร่อยไหม
คาระ
ทำอะไรอะฮะทำอะไรอร่อย
ติ้ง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 อืม
อืม
Banana muffin with um chocolate.
โอ้โอเคมารักน้องนะรู้ป่ะ
รู้ครับเพราะว่าหมาม่าบอก chmook chmook อย่าลืมกดติดตามนะครับ